ใครจะคิดหนุ่มหล่อที่มีทรัพย์สินหลายพันล้านในมือ กลับโดนผู้หญิงทิ้งแบบนี้ เกตแฟนของเขาเลิกกับเขา เพื่อไปจดทะเบียนสมรสกับชายอีกคน ผู้ชายคนนั้นที่ช่วยเธอจากความตาย กลายเป็นคนตาบอด เพื่อขอบคุณเกตยอมทิ้งความสุขของตัวเอง แต่เธอก็เสียใจมากเช่นกัน เพราะเธอต้องจากคนที่เธอรัก สองคนรักกันอย่างสุดซึ้ง เธอต้องสาดน้ำเย็นใส่หัวใจของเขาอย่างไม่เต็มใจ อรชุนไม่เข้าใจ ทำไมเธอถึงโง่แบบนี้ เขาสามารถใช้เงินจ้างพยาบาลให้นิพิษเท่าไรก็ได้ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว มองไปที่ทะเบียนสมรสและแหวนในมือของเธอ เขาทำได้แต่เฝ้ามองดูคนรักแต่งงานอย่างช่วยไม่ได้ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ เขามองไปที่เกตที่เดินจากไปคนเดียว จะทำยังไงเมื่อเห็นเธอทิ้งเขาไปตลอดกาล เธอเคยรักตัวเองบ้างไหม แน่นอนเธอมี แต่ตอนนี้เธอทำไม่ได้
คุณก็
เธอพูดย้ำ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเจอหน้ากัน เราเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้าที่เคลื่อนผ่านไป เป็นความจริงที่น่าเศร้าที่ว่าทุกอย่างในโลกนี้จะไม่เป็นไปตามที่คุณคิด ไม่ว่าจะเศร้าแค่ไหน แต่ก็จะถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ดูเธอตัดสินใจอย่างมุ่งมั่น เขาจึงทำได้แค่เงียบ คุณช่างโหดร้ายเหลือเกิน ใช่ สุดท้ายเขาก็หวังเพียงจะพาเธอกลับบ้าน ถนนเส้นนี้อาจจะยาวกว่าถนนทุกสายที่อรชุนเคยเดิน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองได้สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากกลับถึงบ้านนิพิษก็ซักถามเธอทันที ไปทำงานตั้งแต่ห้าโมงเช้ากว่าจะกลับก็สองทุ่ม ไปกับอรชุนหรือเปล่า เกตไม่สนใจเขาและกลับทำอาหาร แต่นิพิษเริ่มหึง ถามเธอว่าถ้ายังรักคนอื่น แล้วมาแต่งงานกับเขาทำไม ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่รู้จะตอบยังไง ทำอาหารต่อเงียบๆ นิพิษตระหนักถึงความหลอกลวงทอ เขาคิดว่าเธอปรุงซุป ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ส่วนอรชุนกลับถึงบ้านก็คลั่ง เขาเผากาดแต่งงาน ทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกต ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ถูกทิ้ง ความสูญเสียและความโศกเศร้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เขาหดหู่ใจเป็นเวลานาน ตกเย็นนิพิษกับเกตพยายามกล้ำกลืนฝืนทนความสัมพันธ์ของพวกเขา เกตห่มผ้าและเข้านอน แต่นิพิษตั้งใจจะทำในสิ่งที่สามีภรรยาเขาทำกัน แต่กลับถูกภรรยาปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เขาบ้าไปแล้ว ถามว่าเธอไม่รักเขาแล้ว มาแต่งงานกับเขาทำไม แค่สงสารเขาใช่ไหม ทั้งสองคนเริ่มโต้เถียงกัน เกตคิดว่านั่นไม่ใช่วิธีที่จะไปต่อ บอกเขาให้เวลาเธอบ้าง รอให้เธอพร้อมแล้วเธอจะให้คำตอบเขาในภายหลัง วันรุ่งขึ้นป้าของอรชุนมาหาเธอ มาทวงคืนแหวนบรรพบุรุษที่อรชุนให้เธอ สี่ร้อยล้าน โยน สี่ร้อยล้านใส่หน้าเกต เธอเงียบ แต่เธอรู้สึกขายหน้า เลยคืนแหวนไปโดยไม่ได้รับเงินสักบาท นี่เป็นการติดต่อครั้งสุดท้ายของเธอกับอรชุน จากนี้ไปเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาคนนั้นอีกต่อไป มันยากสำหรับเธอที่จะนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ อาจถึงเวลาที่ต้องบอกลาอดีต บางทีควรจะต้องเริ่มต้นใหม่ เรามาเริ่มกันใหม่ในตอนเย็นเกตเอื้อมมือไปจับสามีของเธอ หลังจากนั้นทำอะไรฉันก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือวันถัดไป เกตไปทำงานและรู้สึกคลื่นไส้ ตรวจดูก็พบว่า สองขีด สงสัยว่าเป็นลูกใคร ขณะออกไปทำงานตอนเช้าเธอมีอาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัดคลื่นไส้ อาเจียน พอมาตรวจดูก็พบว่าตัวเองตั้งครรภ์แต่เพิ่งได้ใกล้ชิดกับสามีเมื่อคืนนี้ วันนี้จะท้องได้ยังไง หลังจากคิดอยู่พักหนึ่ง เธอนึกได้ว่านั่นคือลูกของอรชุน แต่ทั้งสองก็เลิกรากันไปแล้ว ทุกคนมีชีวิตใหม่ เดือนถัดมา ขณะที่ทั้งสองกำลังรับประทานอาหาร เกตคุยกับสามีเธอท้องได้หนึ่งเดือนแล้ว บนโต๊ะเธอเตรียมอาหารเลิศรสและพูดคุย และหัวเราะกับสามีของเธอ นิพิษแปลกใจเล็กน้อยกับท่าทีนี้ นิพิษดีใจมากที่รู้ว่าภรรยาตั้งท้อง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขากำลังจะได้เป็นพ่อคน เขากอดภรรยาด้วยความดีใจ แต่เกตกลับเศร้า เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือเสียใจดี นิพิษคุยกับเธออย่างตื่นเต้น เธอต้องมีความสุข เพื่อเลี้ยงลูกกับเขา หากเขาพยายามรักษาให้ดีที่สุด ตาของเขาจะมองเห็นได้อีกครั้ง ในทางกลับกันอรชุนในตอนนี้ก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่ครอบครัวจัดให้ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก แต่เจ้าบ่าวกลับไม่มีความสุขเลยชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคนสองคนก็น่าเหลือเชื่อเช่นกัน และพวกเขาก็เบื่อกันมากขึ้น เพราะแคทลียาเล่นเกินไป หมอบอกแคทลียาว่า เธอจะไม่สามารถมีลูกได้ หก เดือนต่อมาอรชุน เห็นอดีตแฟนสาวของเขาตั้งท้อง เขาพาแม่ที่ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาล เขามองไปรอบๆดูเหมือนจะมองหาใครบางคน หลังจากเวลาผ่านไปนาน ท้องของเกตก็โตขึ้น เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอเห็นอรชุน เธอรีบเดินไปหลังกำแพง และสายตาของอรชุนก็มองหาเกต เขายังคงมองหาเธอเธอหลบอยู่แต่ก็ยังถูกน้องสาวของอรชุนเห็น เธอส่งสัญญาณให้น้องสาวของเธอเงียบ น้องสาวของอรชุนถอนหายใจเบาๆกับท้องใหญ่ของเกต รอจนอรชุนจะกลับไป เกตจึงกล้าที่จะออกมา แต่ใครจะคิดว่าเพื่อนร่วมงานจะเรียกชื่อเธอ อรชุนหันกลับมาและเห็นเธอ และทั้งสองมองหน้ากัน เห็นท้องโตแบบนี้ เขาก็เข้าใจว่าแฟนเก่าของเขามีลูกแล้ว ความรู้สึกของเขาตอนนี้อธิบายไม่ถูก ในห้องพยาบาลอรชุนเป็นกังวล เขาเอาแต่คิดถึงเธอจนกระทั่งถึงเวลาขึ้นลิฟต์ ทั้งสองคนเจอกันอีกครั้ง เกตเบือนหน้าหนี อรชุนไม่ได้เจอแฟนเก่านานแล้ว ถามเธอว่าเธอท้องได้กี่เดือน เพราะถ้าเป็นลูกของนิพิษคงไม่เร็วขนาดนี้ เกตไม่อยากสนใจเขา ไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายให้เขาฟังทำไม เขาลากเธอ ลากเธอเข้าไปในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเขา แต่ถูกปริชาติน้องสาวเขาเห็นเข้า ทั้งสองนั่งอยู่ในรถ บอกว่าเธอต้องการอะไรเขาสามารถให้เธอได้ ตราบใดที่เธอพอใจขอแค่เธอกลับมาหาเขา ไม่สำคัญว่าจะเป็นลูกของใคร ไม่ว่ายังไงก็เป็นลูกของเกตแต่เธอไม่อยากยุ่งอีกต่อไป แต่ในขณะที่ลงจากรถเกตขาแพลง แสดงว่าตัวเองเจ็บ อรชุนรีบเข้าไปช่วยทันที และบอกว่าเธอควรระวัง แต่ถูกนิพิษได้ยิน เกตบอกให้เขารีบกลับไป แต่อรชุนบอกนิพิษเขาคืออรชุน การพบกันระหว่างทั้งสองเหมือนเป็นการสร้างมา แต่นิพิษเชิญเขาเข้าไปในบ้าน หลังจากการพูดคุยที่น่าเบื่อ อรชุนยื่นมือช่วยตานิพิษ เขาบอกว่าโรงพยาบาลจะรักษาตาให้เขา และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนิพิษรู้ดีว่านี่คือเงินส่วนตัวของอรชุน แน่นอนเขาไม่ยอมรับค่าเงินดังกล่าว อรชุนก็ไม่อยากยอมแพ้ หาเหตุผลอื่นเพื่อให้เขารับการรักษานี้ นั่นเป็นของขวัญจากทางโรงพยาบาล ดูว่าเขารับได้ไหม เกตก็ตกใจมาก นิพิษไม่อยากนึกถึงลูกในท้องที่เห็นพ่อตาบอด ก็เริ่มลังเลทันที แต่เกตรู้เห็นทั้งหมด เธอบอกกับอรชุนว่า อย่าหลอกนิพิษด้วยการโกหกนี้ หวังว่าเขาจะใช้เงินเพื่อคนอื่นที่ต้องการ เธอปฏิเสธ อรชุนบอกว่าเขาแค่ต้องการช่วยเธออย่างจริงใจเพื่อที่เธอจะไม่ปฏิเสธ ในเวลานี้แคทลียาภรรยาของอรชุนก็มาถึง ลากเขากลับทันที หญิงสาวที่ตั้งครรภ์เกือบสิบ เดือนแฟนเก่าของเธอไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครแต่เขากลับยื่นข้อเสนอช่วยนิพิษต้องการรักษาดวงตาให้นิพิษเขาบอกว่าโรงพยาบาลจะให้ดวงตาคู่หนึ่งแก่นิพิษให้การรักษาฟรีเพื่อที่เขาจะได้หันกลับมามองเห็นอีกครั้งแต่นิพิษกลับไม่เห็นด้วยเพราะเขารู้เจตนาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นี่คือแผนการของอรชุนที่จะแย่งภรรยาเขาไปดังนั้นอรชุนจึงหาเหตุผลอื่นแก้ตัวว่าได้รับคำขอร้องจากโรงพยาบาลของขวัญสำหรับเด็กที่กำลังจะเกิดในเร็วๆนี้ดูว่าเขาเขาจะเห็นด้วยหรือเปล่าตอนนี้เขาสัมผัสความเจ็บปวดของนิพิษแล้วเขาเริ่มลังเลแต่เกตรู้เห็นความคิดของอรชุนเธอพูดกับอรชุนเธอจะไม่ยอมให้เขาหลอกนิพิษแบบนั้นแน่อย่าคิดว่าเธอยังเด็กแต่เขาบอกว่าเขาแค่ต้องการช่วยเธออย่างใจจริงเพื่อให้เกตยอมรับในเวลานี้แคทลียามาตามเขากลับมาต่อว่าเกตว่าเธอคิดร้ายจะแย่งผัวคนอื่นว่าเกตขอบผัวชาวบ้านอรชุนได้ยินเธอพูดแบบนี้เป็นครั้งแรกก็ลากภรรยาออกไปทันทีแล้วนิพิษก็ออกมาเขาได้ยินความวุ่นวายข้างนอกเขาเรียกให้เกตให้รีบเข้ามาน้องสาวของอรชุนขอโทษเกตเธอไม่ต้องการให้เกตมายุ่งกับพี่ชายของเธออีกถึงทำแบบนี้เธอบอกเกตเบาๆว่าให้หลีกเลี่ยงอรชุนเกตก็เข้าใจเช่นกันเธอไม่ต้องการให้อรชุนมายุ่งกับเธออีกใครนิพิษยืนอยู่ห่างๆตะโกนบอกให้เธอรีบเข้าบ้านไม่มีทางที่อื่นทั้งสองก็กล่าวคำอำลากันอรชุนก็มาบอกลาเกตด้วยทั้งคู่จ้องหน้ากันเนิ่นนานท่ามกลางเสียงเรียกของนิพิษรอจนกระทั่งเกตเดินเข้าประตูมานิพิษยังอ้าปากร้องเรียกเกตไม่สนใจเขาเดินมาเงียบๆนิพิษโมโหมากแต่ทำอะไรไม่ได้เธอก็เศร้านิดหน่อยขณะที่เกตกำลังจะขึ้นไปชั้นบนไอ้นิพิษก็เขวี้ยงของใส่เธอเขาเริ่มโมโหบังคับให้เธอหยุดไปโรงพยาบาลเพื่อที่เธอจะไม่ได้เจออรชุนอีกเกตคิดว่ามันไร้สาระทันใดนั้นเธอก็น้ำตาไหลค่าใช้จ่ายของครอบครัวเธอเป็นจ่ายทั้งหมดจากการทำงานของเธอไม่ทำงานแต่อยากกินแต่สามีคิดว่าอรชุนมั่งมีสีสุขรวยจริงอะไรจริงไปทำงานหรืออยากจะไปเป็นคุณนายไปอ่อยเขาเกตทนไม่ได้อีกแล้วคุณจะหุบปากได้ไหมมองไม่เห็นแต่ปากยังเอาแต่โทษฉันฉันดูแลคุณทุกวันถ้าคุณเอาแต่คิดเรื่องไร้สาระพวกนี้ฉันจะไม่ดูแลคุณอีกต่อไปเขาทำลายข้าวของทำลายเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเหยียบโดนแก้วเลือดออกเกตมองเขาในสภาพนี้ทั้งเศร้าและน่ารำคาญเธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงอีกด้านหนึ่งอรชุนกับแคทลียาก็กลับบ้านและทะเลาะกันภรรยาต่อว่าวันๆสามีไม่อยู่บ้านแต่เขาขอให้เธอให้กำเนิดลูกนั่นคือวิธีที่เขาถึงจะอยู่บ้านและดูแลลูกแคทลียารู้ว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้ตลอดชีวิตนี้เธอก็เมินเธอโทษเกตที่ยั่วยวนเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดกับภรรยาทั้งสองคนทะเลาะกันและเลิกกันอรชุนไปโรงพยาบาลดูแลแม่ตกกลางคืนนิพิษเหมือนจะรู้สึกผิดเขาออกมาและขอโทษเกตบอกว่าต่อจากนี้เขาจะควบคุมอารมณ์ให้ดีไม่ใจร้อนอีก
啤酒。
ลูกบอกแม่อย่าโกรธพ่อนะบอกแม่ยกโทษให้พ่อด้วยเธอได้ยินนิพิษพูดคำนี้ก็รู้สึกแปลกๆเธอช่วยเขายืนขึ้นแต่เขาไม่อมอพูดคุยกับลูกขอให้เธออย่าทิ้งเขาเขายอมเสียสละดวงตาเพื่อเธอนี้เขาจะไม่ยอมสูญเสียเกตและลูกในท้องเมื่อเห็นเขาเช่นนี้เธอก็สัญญากับเขาอย่างไม่เต็มใจเช่นกันแต่เมื่อใกล้ถึงวันคลอดเธอก็ดูกังวลมากขึ้นเรื่อยๆอารมณ์แปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆ